สำหรับวันนี้ก็ได้ให้ครูบาอาจารย์ญาติโยมสนทนาธรรมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่ออนุเคราะห์ผู้ที่ยังไม่เข้าใจเพราะว่าโอกาสที่ได้สนทนากับครูบาอาจารย์นั้นหาโอกาสได้ยากยากลบากที่พูดให้ฟัง สำหรับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงค์ถ้ารูปใดยังไม่ได้ส่งอารมณ์ในวันพรุ่งนี้ก็ขอ,อนิมนต์ส่งอารมณ์ต่อเนะไม่ใช่เพื่อนอื่นหรอกก็เพื่อความเข้าใจในธรรมเมื่อคืนนี้ก็ได้ปรารภถึงเรื่องของกิเลสวันนี้ก็อนุสนธิต่อ เมื่อเคนในปรารบถึงอุทธจ,จะัะคือความฟาุ้งซ่านกุกกุจจะคือเกิดความรำคาญใจเป็นทุกข์ใจไม่สบายใจเดือดร้อนใจอันนี้ขอให้ทราบเถอะว่าเป็นหน้าตาของกิเลสไม่ใช่บุญนะมันเกิดขึ้นเวลาใดก็าตามเรียกว่าบาปเกิด บาปชนิดนี้เรียกว่าปริยุทธฐานกิเลสนี่ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ย่ำเย่จิตใจของชาวโลกไม่ให้เกิดความสงบอาหารของกิเลสข้อนี้ก็คือชอบคิดอะไรนิดอะไรหน่อยก็เอามาคิดจิตแล้วปรุงแต่งนี่เป็นอาหาร ข้ออุตจักกุกุจักเดวะชอบคิดทีนี้ฟังความละเอียดลงไปอีกสักนิดเรื่องอุทธจักกุกุจักกิเลสได้เคยปาลบไม่ฟังแล้วว่ามันไม่ใช่พ่อใครแม่ใครเป็นอันธพาลแท้ๆนี่เป็นอันธพาลเรียกว่าผ่านภายใน กิเลนนี้เป็นผ่านภายในเพราะฉะนั้นเกิดขึ้นแล้วมีแต่ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนอันนี้คือของแท้ว่างั้นเถอะคือกิเลสเพราะฉะนั้นเราทุกท่านควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำลายมันเมื่อคืนก็ได้ป,ปารลบไปแล้วว่าถ้ามันเกิดขึ้นมา สติของเรานะสำคัญอยู่ตรงนั้นวิธีปฏิบัติถ้าสมมติว่ามันแวบ,บขึ้นมานึกถึงบาปเราเคยผิดศีลข้อที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าถ้าเป็นศีลห้าถ้าเป็นศีลแปดก็ไล่ไปตามลําดับถ้าเป็นศีลสามนเองก็ศีลสิบถ้าเป็นพระก็เป็นสองรอยยี่สิบเจ็ดสมมติว่ามันผุดขึ้นมาปุ๊บ หน้าที่ของผู้ประพฤติปฏิบัติเราทิ้งอารมณ์ทุกอย่างเราจะเดินอยู่ก็าตามกำหนดพองหนอยุบหนออยู่ก็าตามทิ้งหมดเนกมาที่หัวใจเนี่ยแต่มีข้อที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าเรากำหนดนี้มันจะมีสองอารมณ์หนึ่งอารมณ์ของสมถะ สองอารมณ์ของวิปัสสนานี่บาปเกิดขึ้นนี่เราสามารถเจริญสมถกะก็ได้วิปัสสนาก็ได้ถ้าบุคคลเข้าใจนะนะเจริญอย่างไรนะฝั่งสั้นๆสมมติว่ามันนึกถึงบาปปุ๊บขึ้นมาเราเอาสติจี้ลงไปเลยอันนี้ลักษณะของการจี้นะนะคือเพ่งลงไปเลย ถ้าเพ่งลงไปที่จิตเนี่ยนะคิดเนาะคิดเนาะเพ่งไปเพ่งไปเพ่งไปคณิกาสมาธิเกิดในเมื่อคณิกาสมาธิเกิดต่อเนื่องกัรส่งผลให้เกิดอุปจาระในเมื่ออุปจาระเกิดต่อเนื่องกันเป็นเหตุให้เกิดอัปนาในเมื่ออัปนาสมาธิเกิดร่วมกับจิตบาปก็หมดสิทธิ์ที่จะแทรกลงไปได้ เพราะฉะนั้นมันก็หายไปได้อันนี้เรียกว่าเจริญสมถะนี่ให้แยกอย่างนี้นะที่ไปไประชุมกันที่นครนายกก็ดีที่ทางสำนักพูดทั้งจัดขึ้นนะนะครูบาอาจารย์ก็พยายามจะพูดในเรื่องนี้แต่พูดในหลักของปริยัติมันก็เลยเข้าใจยากอยู่ แต่เชตดาดคือท่านไม่ได้ชี้ลงไปชี้ลงไปถึงเวลาปฏิบัติอันนี้ผู้ฟังจะได้เข้าใจชัดบางท่านบางคนบอกว่าพุทโธเป็นสมถะพองหนอยุบหนอเป็นวิปัสสนาแต่ไปศึกษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิศโสภาราม ไปปี2 5 2 9รยบเก้าไปปีแรกไปจำบรรษาหลวงพ่อท่านได้ใช้พุโทโธท่านได้ใช้พุโทโธใช้พุโทโธเนี่ยเวลาเดินโยกมบ,บางทีขวาย่างหนอซ้ายจนหนอเวลานั่งภาวนาพุโทโธตลอดบางทีเวลาเดินโยกมก็ใช้พุโทโธแต่ใช้หลักคล้ายๆกับหนอแต่บริกรรมพุโทโธเท่านั้นเองผลปรากฏว่าผู้ที่ได้สมาธิ ก็มีได้ฌานผู้ที่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็มีนี่กำหนดพุทโธนี่นะบางปีทีนี้หลวงพ่อก็ให้ใช้หนอพองน้อยุบหนอผลปรากฏขึ้นมาเหมือนกันบางรูปบางท่านบางคนก็ได้สมาธิได้ฌาน บางท่านบางคนก็ได้วรรล,ลุมรรคผลนิพพานนี่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันขึ้นอยู่ที่การสำเนียกนี่เพราะฉะนั้นเวลาอุทธจักรเกิดขึ้นปุ๊บถ้าเราเพ่งลงไปนี่สมาธิเกิดต่อต่อต่อเนื่องกันจนถึงอป,ปานาปุ๊บจิตก็อยู่กับสมาธิแต่สมาธิไม่ใช่จิตนะจิตไม่ใช่สมาธิแต่ถ้าสมาธิเกิดร่วมกับจิต จิตจะอยู่กับสมาธิเพราะฉะนั้นอุทจักกุกุจักดับพับลงไปคือมันขมเลยว่าง,งั้นเลยนะอุทจักเกิดขึ้นไม่ได้อันนี้สามารถเจริญสมาธิได้เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นมาอย่าทุรนทุรายเพราะมันเป็นอดีตไม่ใช่ปัจจุบันนะ สมมติว่าเรานึกถึงบาปก็บาปที่เราเคยทํามาตั้งแต่นานแล้วบางทีก็ปีสองปีห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี 40, ่สิบปีที่เราเคยทํามาเนี่ยทำไมจึงมาเดือดร้อนในเวลานี้แต่ถ้าพูดตามผลของมันจริงผลของบาปนั่นนะเราทําแล้วมันย่อมให้ผลทําแล้วย่อมให้ผลทําแล้วย่อมให้ผลอันนี้เป็นธรรมดา แต่ว่าเราใช้หลักธรรมะปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้มีวิธีปฏิบัติอยู่นี่ให้เข้าใจว่าอันนั้นอดีตเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ประพฤติผิดในกรรมไม่ได้ทำชั่วช้าอะไรจะไปเดือดร้อนทำไมเพราะปัจจุบันเราก็สํารวมกายสํารวมบาจาเป็นศีลอยู่ ตั้งใจปฏิบัติก็เป็นขณิกาสมาธิเราสําเนีกรู้ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามเกิดดับอย่างไรไรเป็นต้นเห็นชัดว่ามันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นตัวปัญญานี่เพราะฉะนั้นจึงขอทําความเข้าใจทีนี้ถ้าถาว่าอุทะจักกูกุจักมันเกิดถ้าเราจะใช้หลักสําเนียกสมมุติว่ามันคิดแวบขึ้นมาคิดเนาะลงไปแวบขึ้นมาคิด เนอซำเนียกลงไปแต่ละครั้งที่มันเกิดแล้วมันดับไหมจึงเกิดใหม่พอเกิดแล้วเป็นปยังไงดับไหมเกิดปุ๊บดับปับ๊บเกิดปุ๊บดับปับ๊บเกิดปุ๊บดับปับ๊บเกิดต่อเนื่องกันอย่างนี้ไหมหลักการที่เราภาวนาเนี่ยทำอย่างนี้ส้ำเนียกลงอย่างนี้มันจะเห็นชัดว่าความคิดที่มีบาปเกิดร่วม เรียกว่ามีบาปเป็นอารมณ์หรือบาปเป็นอารมณ์ของจิตในขณะนั้นเกิดดับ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 ตามธรรมชาติของมันคือจิตกับเจตสิกนี่มันมีธรรมชาติเกิดดับพร้อมกันแต่ไม่ใช่อันเดียวกันนี่ถ้าเราสัาเนียกไปท่านไปเห็นว่ามันเกิดดับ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 ชัดเจนอย่างนี้จิตกับสติสติเป็นผู้ดูแลจิตอนิยมนะ เราภาวนาอย่างนี้เรื่อยไปมันก็จะหมดไปสิ้นไปสุนไปหมดไปสิ้นไปพุนไป,นไปถ้าเราเห็นเป็นความเกิดดับเกิดดับกิดดับตันหาแทรกไม่ได้เลยอยากให้ความคิดหายไปก็ไม่มีไม่อยากให้มันคิดก็ไม่มีอันนี้คือตันหาดับในเมื่อตันหาดับความคิดก็เหมือนธรรมชาติเหมือนก,นกันกับฝนตกแดดออกถ้าผู้ใดรู้เรื่องของฝนธรรมดาฝนมันย่อมเปียก แดดมันก็ร้อนถ้ารู้ความจริงอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นทุกข์แต่ถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ยสมมติว่าเราเอาผ้าออกไปผึ่งบางทีมันแดดแดดอยู่เนี่ยเราก็เอาผ้าออกไปผึ่งแต่ไม่นานเนี่ยก้อนเมฆมันรู้มาอย่างไงมาตรงๆแล้วก็ฝนก็ตกลงพอดีเลยพอฝนตกลงมาถูกผ้ามันก็เปียกไอ้คนผู้ไม่รู้ความจริงก็ไม่อยากให้ฝนตก ไม่อยากให้มันเปียกความทุกข์ไม่ใช่เพราะฝนตกแต่ความทุกข์เกิดเพราะไม่อยากให้ฝนตกและไม่อยากให้ผ้าเปียกเกิดจากอำานาจของตัญหาความทุกข์นี่นะนะนี่ความทุกข์มันเกิดขึ้นได้ยอย่างนี้พระเจ้าพระองค์ตรัสไว้ถ้า,าว่าผู้ใดเข้าใจสมมติว่าฝนมันโปรยโปรยตกลงมาอ๋อรู้ว่าฝนธรรมดามันก็เปียกขวานหนอซ้ายหนอไปก็ เก็บผ้าหนอเก็บผ้าหนอแล้วก็ไปผึ่งในที่ร่มมันก็แห้งไปตามธรรมชาติของมันโดยไม่ได้เป็นทุกอะไรเลยอันนี้คือผู้ไม่มีตัณหาจะเป็นอย่างนั้นข้อนี้ฉันใดเวลามันคิดขึ้นมาในอุตจากกักรภุจกจักรเนี่ยนะมันนึกถึงบาปเนี่ยนะถ้าผู้ใดอยากให้มันดับอันนี้ตัณหานะจําไว้เน้อที่เราเป็นทุกคนเป็นทุกทั้งโลกเนี่ยเพราะตัณหานี่เอง มันคิดไม่อยากให้มันคิดในเมื่อมันคิดก็อยากให้มันหยุดคิดหนึ่งไม่อยากให้มันคิดสองอยากให้มันหายไปอันนี้เป็นเรื่องของตัณหาทั้งสิ้นในเมื่อตัณหาเกิดอย่างนี้อุปทานความยึดมั่นถือมันในความคิดมันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะเกิดความทุกข์นานาประการนี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นกำหนดสำเนียกลงไปเนอ กำหนดส้ำเนียกรู้เฉยเฉยอนิยมนะถ้าเราภาวนาไปภาวนาไปอย่างนี้จิตอยู่กลางกลางเห็นแต่ความคิดเกิดดับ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 นึกถึงบาปดับปั๊บนึกถึงบาปก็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 ดับปั๊บในขณะนั้นเราสํารวมกายสํารวมวาจาอยู่เป็นศีล เราตั้งสติกำหนดสมเนียกรู้เป็นขานิกะสมาธิในเมื่อเราสมเนียกไปสมเนียกไปเห็นความคิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับเกิดเองดับเองด้วยมันมีเหตุมีปัจจัยมันย่อมเกิดแต่เกิดแล้วมันย่อมดับเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บเป็นชัดด้วยปัญญาอย่างนี้เรียกว่าตัวปัญญาเราทุกท่านประพฤติปฏิบัติตาม ใ่สิกขาคือศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้เวลาปฏิบัตินะนะใจของเราจะอยู่กลางๆความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นในเมื่อเราเห็นชัดเจนว่าความคิดอันเป็นบาปนะั้นกิดดับปิดดับอย่างนี้ในบางครั้งบางข่าวพอเรากําหนดคิดหนอ่อเท่านั้นเองมันดับฮึบลงไปเลยหายวับไปนานๆโผล่ขึ้นมาอีกกำหนดอีกหายวับไปอีก บางท่านบางคนนี่พอมันจะคิดเท่านั้นเองสติร้อยเปอร์เซนเกิดขึ้นก่อนโมหะเลยแล้วก็กําหนดพบลงไปพร้อมกันนั้นก็ดับวูบลงอย่าง,งแรงระเบิดตูมหัวใจด้วยอริยมรคโลกุตระเกิดเห็นไหมสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้นี่ถ้าเราจเจริญวิปัสสนาภาวนาเนี่ยสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ นเพราะฉะนั้นเราทุกท่านทุกคนพึงทราบว่ามันเกิดขึ้นนะไปทุรนทุรายกำหนดดังที่กล่าวนี้แล้วเราจะเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติแก้ไขปัญหาชีวิตถ้าอาริยมรรคผลเกิดบวบขึ้นที่นี้บาปทั้งหลายทั้งปวงที่เราสะสมมาเป็นหลายภพหลายชาติหลายกับหลายกันอันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เวียน ไปสู่อบายภูมิคือนรกเปลียสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่มีเลยเห็นไหมอันนี้คือวิธีปฏิบัติสรุปลงท่านท่าน,นถ้าเราเอาอารมณ์อันนี้มาปฏิบัติสามารถบรรลุสมาธิเข้าถึงผมมโลกได้ถ้าเราเอามาเจริญวิปัสสนาสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ปิดประตูอบายภูมิได้นี่เพราะฉะนั้นถ้ามันคิดขึ้นมานะ่ยนะมันชัดเจน ถ้ามันเกิดใบๆเกิดใบๆมันจะชัดเจนบางอันเสรเราก็เอาอันนั้นแหละมาเป็นอารมณ์กรรมฐานถ้าผู้ใดเข้าใจอย่างนี้เรียกว่ามีสติมีปัญญารู้เท่าทันกลลวงของกิเลสเห็นไหมในเมื่อผู้ใดเข้าใจปฏิบัติอย่างนี้แล้วมันจะเกิดอย่างไรก็เกิดเถอะเราก็กําหนดเหมือนเดิมสำเนียกรู้อย่างนี้ก็เลยไม่ได้เป็นทุกข์อะไร ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไปมันก็จะหมดไปสินปส้นไปสูญไปหมดไปสินปส้นไปสูญไปอันนี้พูดถึงอุทธะกุกฤฤุจะนี่คิดว่าคงจะพอเป็นแนวทางของการศึกษาสมาปฏิบัติอันนี้คือสมัยที่ควรเข้าส่งอารมณ์นะถ้าผู้ใดไ,ไม่สามารถแก้ไขได้จริงๆเนี่ยนะให้เข้าส่งอารมณ์กับมโนภาณิยพิขุทันที อันนี้คือสมัยที่สเอาแค่นี้นะ